คำทำนายเหตุการณ์ดวงบ้านดวงเมืองนี้ ภิญโญ พงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบอกว่าด้วยเหตุการเมืองไทยยังถูกผูกเชื่อมโยงต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ มีการโคจรไล่ล่ามาทันจนซ้อนทับกันได้ในราศีมังกร ตรงระยะละติจูด หก องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดานี้ถ้ามองจากโลกเราจะเห็นดาวสองดวงนี้มีลักษณะเป็นดาวดวงเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์จะมีการซ้อนทับกุมกันสนิทมากที่สุด ทำให้ในช่วงนี้เพจบ้านการเมืองจะร้อนรุ่มถึงขีดสุดที่เรียกว่าดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย The Great Conjunction สองพันยี่สิบ ตามปกติวิถีวงโคจร ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มักมีเวลาไล่ล่าทันกันได้ตามพื้นที่แต่ละราศีต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปี แต่การไล่ทันซ้อนทับกันเช่นนี้ต้องใช้เวลาราว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนับตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม หรือสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทรงธรรมอันมหาประเสริฐแห่งกรุงศรีอยุธยาที่มีความรุ่งเรืองด้านพระพุทธศาสนาต้องขออธิบายอย่างนี้ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์หมายถึงครูอาจารย์ความยุติธรรม ศีลธรรมความดีงามสติปัญญาการเรียนการศึกษาชนชั้นปกครองมักเป็นคุณประโยชน์คุ้มภัยต่อบ้านเมือง ในส่วนดาวเสาร์กลับเป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์หรือเป็นหัวหน้าตัวร้ายที่เป็นตัวแทนของมหาชน ด้วยเหตุนี้ทำให้ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ต้องถูกจัดให้อยู่ต่างขั้วกันอย่างชัดเจน เมื่อใดก็ตามดาวสองซ้อนทับกุมกันก็ย่อมเกิดเป็นการรวมตัวของความเหลื่อมล้ำในความแตกต่างกันสองฝ่ายเช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจการเมืองการศึกษาฝ่ายดีร้ายคนจนรวยคนมีการศึกษาด้วยการศึกษาคนชั้นสูงชั้นต่ำดั่งการเกิดความขัดแย้งในการชุมนุมประท้วงกันอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นับแต่หลังจาก ดาวสองดวงซ้อนทับกุมกันผ่านพ้นไปแล้วนั้นจะส่งผลให้การเมืองมีแนวโน้มค่อยๆปรับการขับเคลื่อนในกระบวนการไปสู่การเปลี่ยนแปลงยุคใหม่เพื่อให้เกิดความสมดุลของบุคคลสองแนวความคิด แต่ทุกฝ่ายอาจต้องยอมเสียสละผลประโยชน์ร่วมกันในการให้บ้านเมืองผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีได้ แต่ในการซ้อนทับสนิทกันนี้ก็ยังส่งผลให้เกิดระยะวังกะออบิทค่าเบี่ยงเบนทางโหราศาสตร์มีมุม แปด องศา และในหนึ่งองศาของดาวเสาร์สามารถมีระยะเวลาการโคจร สามสิบ วันดังนั้นหลังจากดาวสองดวงซ้อนทับสนิทกันแล้วก็คงยังได้ผลอิทธิพลรัศมีนี้อยู่ที่ยังก่อให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองยาวต่อเนื่องไปถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดิมอีกทั้งในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระอังคาร เทพเจ้าแห่งสงครามการใช้กำลังความขัดแย้งนี้ได้โคจรย้ายมาในราศีเมษ ซึ่งเป็นที่ตั้งของลัคนาโลกเดิมก็มี ดาวมฤตยู หรือยูเรนัสอาศัยอยู่แล้ว ทั้งยังทับลัคนาดวงเมืองและทับพระอาทิตย์ดวงมีการทำมุมฉากต่อดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์โคจรอยู่ราศีมังกรด้วยแล้วเหตุนี้ย่อมนำมาด้วยความขัดแย้งรุนแรงยิ่งขึ้น ที่เป็นตัวเร่งในการส่งเสริมสนับสนุนนำมาต่อการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะการเมืองไทยเท่านั้นแต่ยังมีผลต่อการเมืองทั้งโลกด้วยซ้ำถ้าศึกษาเฉพาะดาวเสาร์มีวงรอบโคจรครบ สิบสอง ราศีในเวลา สามสิบ ปีและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็โคจรมาตกราศีมังกร มีในตามวงรอบทางประวัติศาสตร์ที่ดาวเสาร์จรในราศีนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเสมอ ตัวอย่างเช่น ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดวิกฤตขัดแย้งลุกลามเป็น จลาจลใจกลางพระนคร ในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬย้อนรอยรอบลงไปอีกในปี สองพันห้าร้อยห้า ยุคสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อดีตนายกรัฐมนตรีมีการแย่งชิงอำนาจรัฐของฝ่ายรัฐบาล และกองทัพประชาชนปลดแอกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เรียกว่าวันเสียงปืนแตก ย้อนไปในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการปฏิวัติสยามและในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ก็เกิดเหตุการณ์กบฏเงี้ยวเมืองแพร่จากการจลาจลของกลุ่มคนอพยพมาจากพม่าที่ชาวล้านนาเรียกว่าเงี้ยววางแผนปล้นเมืองแพร่ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น และเวลาไล่เลี่ยกันก็มีกบฏผีบุญจนต้องใช้กำลังปราบปรามเช่นกัน ด้วยเหตุดาวเสาร์โคจรมาตกอยู่ราศีมังกรในภพที่สิบเรียกว่ากัมมะหมายถึงการบริหารแผ่นดินผู้ใช้อำนาจปกครองทั้งยังเล็งมายัง ดวงจันทร์ตัวแทนประชาชนจิตใจอารมณ์เมื่อดาวสองดวงมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกันเช่นนี้ก็จะมีความขัดแย้งกันรุนแรงเกิดขึ้นอยู่เสมอมา แต่โชคดีที่ยังมี ดาวพฤหัสบดี ลักษณะดาวศุภเคราะห์ขนาดใหญ่ก็โคจรอยู่ในราศีมังกร ทำให้ยังสามารถเกื้อหนุนเสมือนเป็นเทวดาคุ้มครองบรรเทาเรื่องร้ายลดน้อยลงได้บ้าง ห้วงเวลาสำคัญคือเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและพฤศจิกายนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีปรากฏการณ์จันทรคราสและสุริยคราสเกิดขึ้นสี่ครั้งทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นช่วงดวงเมืองตกต่ำสุดขีด มีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมากที่สุดในเหตุการณ์เบาๆอาจมีการยุบสภาหรือนายกรัฐมนตรีลาออกเหตุร้ายสุดคือการรัฐประหาร พิญโยว่าประเด็นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราหูหรือเทพอสูรมีการโคจรอยู่จุดในราศีพฤษภ สลับโยกย้ายไปในทางทิศตะวันตกโคจรมาอยู่ฝั่งตรงข้ามในราศีพิจิกทำให้เกิดการบดบังกันขึ้นที่เรียกว่าอุปราคา สะท้อนถึงการเงินการคลังเศรษฐกิจเสร็จทรัพย์แต่ตามโหราศาสตร์ราหูมักให้โทษเรียกว่า ราหูเบี่ยงกลายเป็นราหูค้นทรัพย์ทำให้จะมีการค้นทรัพย์สะสมถูกนำออกมาใช้จนหมดทั้งยังมีการกู้ยืมเงินตราจากต่างประเทศมาใช้เพิ่มอีกเพื่อแก้ไขปัญหาถูกจุดบ้างและไม่ถูกจุดบ้าง ทำให้เกิดหนี้สาธารณะมากมายมหาศาล อีกทั้งราหูยังมีการโคจรไปทิศตะวันตกเรื่อยๆทำให้เศรษฐกิจยังคงมีปัญหารุมเร้าแบบยาวๆย้ำว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการนำเงินเก็บสะสมออกมาใช้หมด และมีการกู้เงินตราต่างประเทศเพิ่มอีกด้วยการนำมาลดแลกแจกแถมเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเดินหน้าไปได้กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มปฏิวัติการคลังชัดเจนขึ้น ทำให้สถานการณ์คลี่คลายตามลำดับย้อนดูดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ราศีมังกรที่เป็นภพสูงส่งผลต่อธุรกิจประเภทสาธารณสุขการศึกษาศาสนากฎหมายก่อสร้างแรงงานและการเกษตรกรรมที่ยังพอมีหวังรับความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองดีอยู่ ในส่วนโรคภัยไข้เจ็บตามโหราศาสตร์ดาวอังคารที่เป็นตัวแทนดาวแห่งสงครามอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยธรรมชาติและความรุนแรงตอนนี้มาอยู่ตรงราศีมีนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเคลื่อนโคจรมาในราศีเมษ เข้ามาอยู่กุมรวมกับดาวมฤตยูคือเชื้อโรคความวิปริตที่กำลังทับลัคนาดวงเมืองไทยด้วยเหตุนี้ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ คนไทยยังต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บและมีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านพ้นในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้ว ดาวอังคารก็จะเคลื่อนโคจรเข้าไปอยู่ตรงในราศีเมถุนที่เป็นธาตุลมอาจส่งผลต้องเผชิญกับอุบัติภัยอื่นแทน ทำให้โรคภัยไข้เจ็บเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ทว่า มหันตภัยทั้งจากธรรมชาติ ต้องควรระวังภัยพิบัติเกี่ยวกับดินและน้ำ เพราะปรากฏการณ์ดาวพระเคราะห์มาเรียงอยู่ในแนวเดียวกันตรงราศีมังกร ตั้งแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ ที่เรียกว่าดวงดาวชุมนุม โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นนี้ ย่อมส่งผลให้ราศีมังกรที่เป็นธาตุดินมีพลังรุนแรงทั้งการชุมนุมนี้มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่สุดที่ยังเป็นธาตุดินเช่นกันฉะนั้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับอิทธิพลสองปัจจัยนี้เสี่ยงเกิดภัยเกี่ยวกับดิน เช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและตึกถล่มแม้แต่คลื่นสึนามิก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันและยังเกิดฝนตกหนักผิดปกติสุดโต่งด้วย ทั้งหมดนี้คือ การวิเคราะห์ชะตาดวงเมืองไทยผ่านตำราโหราศาสตร์เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนก้าวเดินอย่างระมัดระวังเฉกเช่นคนมีสติก่อนจะพลาดพลั้งนำไปสู่ความสูญเสีย